ต้องถ่ายตรงนู้น เนี่ยต้องถ่ายแถวเนี้ย เออ
ฝากเอาไว้ด้วยครับ มวยพักยก มวยระบบออโต้นะครับ Lucky Go สองสอง นะครับ เพิ่มเพื่อนใน ไลน์ มีแอดด้านหน้าครับกด
มวยเริ่มสี่โมงครับมันมีมวยเด็ก
แอดเพื่อน แอดเค
มีมวยเด็ก
จี สองสอง
คู่ใหญ่ๆนี่ประมาณเกือบทุ่มนะผมว่า
นะครับ กดเพิ่มเพื่อนในไลน์หรือว่าดูลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ Lucky Go ครับ มวยระบบออโต้
เดโชอยู่แดง ไอ้ไอ้นี่อยู่แดงเออแบบไอ้ชาติพยัคฆ์อยู่แดงเดโชอยู่น้ำเงิน เดโชอยู่ขวา
สูงอย่างแรก สูงร้อย เพราะของเรา
นี่ครับ
เอาไม่เท่าไร สูงไม่เท่าไร ลองสลามอะลัยกุม
นี่ครับ คู่หลักเริ่มคู่ไหนพี่นพ คู่หลักสี่สามคู่หลังนี้เริ่มคู่ไหน ในใบนั้นอ่ะใน ไม่ไม่ในใบรายการมันคู่ที่อะไร
นี่นี่นี่
สิบเอ็ด
ในบรรยากาศเริ่มคู่แปด
อ่าอ่ะเดี๋ยวสัมภาษณ์แป๊บนึงสัมภาษณ์แป๊บนึงคนละสองนาทีก่อนไปเริ่มหนัก อ่ะสวัสดีครับน้องชาย
สวัสดีครับ
แนะนำตัวหน่อย
ผมชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลครับ
ชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูล
ครับ
ไฟนี้เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่
เกียรติเพชรครับ
เกียรติเพชรก็ครูปั๊มคู่ซ้อมก็มีแบทแมน
มี ครับ
แล้วก็มี
มีวันทองมีเพชรดำเลย
อืมก็มีหลายคนเลย
ครับ
ยังไงบ้างน้องชายเจอมวยสูงยาวอย่างเดโช เคยเจอไหม
ก็ ไม่เคยครับ
ไม่เคยเจอ แล้วตอนเด็กๆอ่ะเคยเจอไหมไม่เคย
ไม่เคยครับ
อืม ไฟนี้ความมั่นใจเท่าไหร่มาถึงตอนนี้แล้ว
ก็เต็มที่ครับ
เต็มที่
ครับ
อายุอานามเท่าไหร่แล้ว
ยี่สิบสามครับ
ยี่สิบสามน้ำหนักปล่อยๆเนาะ
หกสิบเอ็ดหกสิบสองครับ
อืมสามไฟหลังสุด
ชนะครับ
ชนะตลอดเลย
ครับชนะนกเด่นพิทักษ์
อืม
แล้วก็ปักวิวแล้วก็ชนะยอดวิชัย
แล้วก็ อืม
แล้วก็ไฟหลังก็ชนะพลเสนีครับ
อืมชนะวันนี้ช่องเจ็ดสีมา อ่ะฝากแฟนคลับหน่อย
ครับฝากพี่น้อง แฟนครับช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับผมจะทำเต็มที่ครับ
น้ำหนักปล่อยๆอีกรอบนึง
ครับอะไรนะ
น้ำหนักปล่อยๆ
น้ำหนักปล่อยๆก็หก เอ็ดหกสองครับ
อืมเป็นคนจังหวัด
สตูลครับ
อืมก็บ้านใกล้เรือนเคียงวันนี้
ครับ
ก็น่าจะมีพี่น้องมาเชียร์อยู่อ่ะเดี๋ยวดูเดโช อ่ะสวัสดีครับน้องชาย เจ้าถิ่นเลยเราวันนี้
ครับ
อายุอานามเท่าไหร่แล้ว
อายุสิบแปด
อืมสิบแปดก็เป็นรุ่นน้องเขาห้าปีเลยนะ ไฟนี้เก็บตัวไปซ้อมที่ไหน
ที่สิงห์มาวิน
อืมสิงห์มาวินหลังๆนี่ฟอร์มสดเหลือเกิน เราเลือกใครเป็นคู่ปั้มคู่ซ้อมที่สิงห์มาวินอ่ะ
ก็มีวัชรพล
อืม
เด่นทุ่งทอง
ก็
แก้ว
สายเข่าสายยาวๆเลยนะ
ครับ
เอาวันนี้เจอทางด้านของชาติพยัคฆ์นี่รู้ไหมเขาเป็นมวยสไตล์ไหน
ก็
อืม
ก็ศึกษาอยู่
ศึกษาอยู่นะ อืม ความมั่นใจน้องมาถึงขั้นนี้แล้ว
เต็มที่ครับผมต่อยในบ้านด้วย
แต่ในบ้านด้วยเรานี่คนที่นี่เลย
ใช่ครับ
แสดงว่าวิ่งเล่นตั้งแต่เด็กๆเลยแถวนี้เนี่ย
ใช่ครับ
ฝากแฟนคลับค่ายมวยสิงห์มาวินแล้วก็แฟนคลับของ เราหน่อย
ครับก็ฝากแฟนคลับค่ายมวยสิงห์มาวินแล้วก็ ตัวผมด้วยครับช่วยฝากเป็นกำลังใจและติดตามตอนเย็นนี้ครับ
น้ำหนักครับน้ำหนักปล่อยๆน้อง
แน่นอนครับ หกสิบครับ
หกสิบอืมก็วันนี้นี่ก็ถือว่า ขึ้นปล่อยน้ำหนักขึ้นมานะ อืมนี่ครับเนื้อตัวทั้งคู่ครับอ่ะชกลมหน่อย
เนี่ยเนี่ยตัวจะท้ายเลย
ชกลมหน่อยอ่านี่ครับเนื้อตัวทั้งคู่ครับ
ไม่เราเราท้ายเลย
โอเคครับ
เราเราเราท้าย
ขอบคุณครับ
เดินท้ายเลยน้องเขาอยู่น้องเขา
อ่ะ
ท้ายเลย
ถ่ายรูปไปถ่ายรูปไป
ท้ายปากปากอ่าท้ายปากผมเลย
นี่ถือว่า นักมวยจากใต้ทั้งคู่